ครับดูเลยครับมีคนบ้าเต้นอยู่บนหลังคานะ เอาพี่ไอครับรู้สึกไงบ้างครับไปยืนเต้นอยู่บนหลังคาบ้านแล้ว อ่าไม่พูดไม่จานะฮะ อ้าวพูดอะไรหน่อยดิครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ฮะ เอา เอ๊ะกระโดดไม่ขึ้น อ้าว ไปไปทำอะไรหน้าประตูเขาครับ อ๋อไม่ไม่พูดไม่จาครับโอ้โห มีอะไรจะพูดกับทางบ้านไหมครับ เอาไปไม่พูดไม่จาไปยืนเต้นหน้าบ้านเขาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขาเอาปืนไปยิงเหรอครับ ไม่น่ารอดนะ ขำเขาเดี๋ยวพ่อเขาลูกซองแล้วยิงเดี๋ยวจะหนาวแล้วครับ เอาไปบ้านอื่นได้บ้านอื่นได้ นะสรุปเนทก็ไม่ได้ลงสักทีนะครับมัวแต่ ปีนกำแพงสาว ฮัลโหลครับพี่คิดอยู่ไหมครับตอนนี้
อยู่อยู่
อ่า พี่คิดต้องไม่เห็นกับตานะครับว่าพี่ไอซ์กำลังทำอะไรอยู่นะ ตอนนี้เป็นคนโรคจิตแต่ปีนกำแพงหลังคาบ้าน เอ็น พี ซี นะ ไปดูผู้หญิงอาบน้ำอะ
อืม
พี่คิดรู้สึกมั้งไงครับรู้สึกว่าไง เนี่ย
คือพี่เคลียร์ดันอยู่
เอาไม่ได้เกี่ยวกันเลยไม่ได้เกี่ยว ตอนนี้กำลังหาตัวพี่ไอซ์อยู่นะ โอ้พี่ไอซ์นี่หาตัวยากมากเลย โอ้ นี่ไงมาแอบบนหลังมาแอบบนรถนี่นี่รถอะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้มาแอบ มาแอบทำอะไรนี่ดีครับพี่ไอซ์ฮะ
มาเล่นซ่อนแอบดีกว่า
เราใช้คิดได้แล้วคิดได้
เราอยู่นี่เราอยู่นี่
มา หันหลังให้ต้นไม้กันนะ
หาเลยหาเลย
โหไร้สาระมากครับ น้องอยู่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ต้องสงสัยเว้ย เดี๋ยวถาม เอ็น พี ซี เอาเฮ้ยเตะออกที่ใครจะไปหาเจอวะ
สวัสดี
เดี๋ยวคุยกับ เอ็น พี ซี กันเลย
พรของเทพธิดาจะอยู่กับท่านตลอด
เฮ้ยนี่ เอ็น พีซีรู้ไง
ไม่ว่าท่านจะไปณที่แห่งใด
ไงควงคณาบ้างเนี่ย
ตอนนี้ข้าก็ยังระลึกถึงท่านอาจารย์เสมอ
ต้องไประลึกถึงเขาอีกซะงั้นเออเวรกรรม นะไปก๊อปมุกชาวบ้านกูอีกกูเออ เฮ้ยพี่ไออยู่ในนี้นี่ว่าเฮ้ยออกมาได้เราเห็นแล้ว นั่นไงกูว่าแล้วกูว่า ทำไมเลือกที่แอบได้แบบไร้สาระมากอะไร้สา
อันนี้ชื่อโพ
เฮ้ยผมไม่เห็นชื่อจริงๆผมรู้สึกแปลกๆไงตรงเนี้ย มาเชิญผมเข้าตี้มาตาผมละ มาเลยมาเลยตาผมไม่แอบแล้ว นะโคตรว่างเลยนะ เฮ้ยแอบมองดิเฮ้ยเห็นนะเว้ยเห็น ยังไม่เอานะยังไม่เอามาหาที่อยู่ เอาเลยครับเอาเลยครับ เอามาเลยครับมาเลยครับ ถ้าหาได้เราให้ ล้านหนึ่งนะ พูดไปงั้นแหละไม่ให้หรอก โอ้ยโคตร ทำไมหาง่ายอย่างเลยครับ มี
รูปตี้มันบอก
เอ้า เออทำไมตูไม่ออกปาร์ตี้วะ โอ
อ่าแอบ้แอบเลยแอบเลย
โอ้เกลียดอะ ดูดิตัวเองเอาปาร์ตี้ออก
เอ้ยอย่าหันมองดิ
โอ้อะไรวะ ตัวเองออกปาร์ตี้ได้เราหาฮะ โอ้เป็นอะไรที่โกงมากเลย อะไรแอบมองกันไม่ได้นะ เอายังครับ
ใจเย็นใจเย็น
อืม เอายังครับ
เอาเลย
โอ้โห โอ้ไปทางนู้นก่อนแล้วเว้ย เดี๋ยวไปถาม เอ็น พี ซี แบบ เฮ้ยลุง เห็นตาไอ้กิวชแนลไหม
ในที่สุดท่านก็มาถึง Wonderful Theme Park
โอ้ยสัตว์กูหาคนไม่ได้มาวันฟูทีมปาร์ค
แล้วมาใหม่นะ
เอาอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปไปไปตรงธนูยืนอ่ะ
มี
มีเรื่องอะไรเกิด
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
อ่า เอ็นพีซี
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
เขาบอกมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นฮะหาคนอยู่ฮะ คนหายฮะ เฮ้ยไม่แอบบนรถเข็นก็ไม่ใช่เรื่องนะเอาไม่อยู่ เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเจอผู้หญิง เธอเธอเห็นใครปะเนี่ยมาไม่เห็น เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่เดินหนีปะวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใบให้เดี๋ยวใบให้
เอาใบมาครับเร็วๆฮะ
ออกตี้ก่อนออกตี้ก่อน ออกยังออกยัง
ออกแล้วครับ เฮ้ยมันต้องอยู่ใกล้ๆสิมันเดวได้เงี้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยมัน
ไม่เห็นรูปอ่ะ
มันต้องอยู่ในเต็นท์นั่นแหละ มันต้องอยู่ส่วนไหนแถวๆเต็นท์นั่นแหละ เฮ้ยอยู่ไหนวะ รูปมันก็ขึ้นแถวๆนี้ เคยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว เฮ้ยตาฝาดปะวะเอาไม่ใช่นี่หว่า เหมือนเห็นชื่อคนบน ที่สูง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไปอยู่อะไรบนนั้นอะ เฮ้ยเฮ้ยลงมาแล้วเห็นแล้ว ชื่อมันขึ้นเมื่อกี้ เฮ้ย ขึ้นไปได้ไงวะน่ะ มันกระโดดไม่ติดสักทีเออ เอาเคยเจอแล้วนี่หว่า โอ้โห ทำไมเนียนจังเลยฮะ
เนี่ยอันนั่งอยู่ไงเห็นไหม
ขวานมันแลบออกมานิดหน่อยฮะ แลบ โอ้โหเขาเขาเทพเป็นการซ่อนแอบอีก มาครับตาผมบ้างแล้ว อ่าหลับตาแล้วผมจะวิ่งไปหาที่แล้วเฮ้ยไม่ต้องออกปาร์ตี้นะให้เข้าปาร์ตี้ก่อน เป็นการใบ้ฮะแล้วผมถึงที่ผมจะเอาตี้ออกอะเอาเชิญเข้าตี้ครับ มาไปหลับตาใต้ต้นไม้ซะ ต้นไม้อยู่ทางนั้นอะ เอาเนียนเนียน โอ้ไปแล้วเว้ย ผมอาจจะเอาตี้ออกกลางทางนะ ยังไม่เอานะยังไม่เอานะ
โอ้
ไม่มีอะไรทำเรื่องไม่จำกัดนะ
เขาเรียกไร้สาระไร้ไร้แก่นสาร
เอาแล้วบอกเอาแล้วบอก
เอาเลยครับเอาเลย
อ๋อ มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็ไปถาม เอ็น พี ซี ก็ทำไมล่ะ
อ๋อ มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ขอดีเลยซ่อนแอบกันอยู่ครับ
รู้สึกว่าวันนี้จะดูองอาจเลยนะ
อ้าวเฮ้ยท่านไปไกลไปเปล่าไปไกล
เอ๋มันคุ้นๆอยู่ไหนวะ
เฮ้ยผมไม่ได้อยู่เมืองอื่นนะ ผมอยู่ในเมืองนี่แหละหาหาเอา เป็นสถานที่ที่คนต้องมา ไม่มาไม่ได้ฮะ เป็นสถานที่ที่แบบ ต้องมา มันต้องมาเข้าใจไหม คือแบบถ้าไม่มานี่แบบ เราจะไม่มีเงินอะ เอาใครเปิดเพลงมาแล้ว นั่นแน่หาไม่เจอดิ หาพี่คิดครับอยู่ไหม
ว่า
นะผมจะให้ดูความสามารถลองลองกิวนะฮะ แค่ได้ซ่อนแอบยังหาไม่เจอเลย <laughs> คำใบ้ฮะมีคนตัวดำๆใส่ขวานเลสอยู่ฮะ สถานที่ผมอยู่แถวนั้นแหละ อ้าว เฮ้หาไม่เจอดิ
ไม่เจอได้ไงยืนตรงนั้นแหละ
เอาเจอแล้วเหรอ
เนี่ยเต้นอยู่ข้างหลังเนี่ย บอกดิไม่ใช่
ไหนวะ พี่อยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาดาบออกเอาบอกออกใช่ไหม
ชิบหายหาเจอแล้ว โอ้หาเจอได้ไงวะเนี่ย ฮะ วันนี้เราก็ไร้สาระกันมาพอแล้ว เอาคุณไอซ์จะกล่าวอะไรปิดท้ายคลิปมั้งฮะ
ถ่ายคลิปไว้เหรอ
เราถ่ายไว้เป็นชาติละ
โอ้คนว่าง
เอ้ามีอะไรจะกล่าวปิดท้ายคลิปไหมครับ
ไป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 ลงไปลงอย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรีเอทีจีแล้ว
เอา มันก็ไม่เลวนะครับไปดีกว่าเออไปไปไปก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ จะบอกอะไร Guild Channal ไม่มีสาระเลยขอบคุณครับ